โอ้ พี่น้องมันสิลมโอ้ย
จะกี้ขาจะแม่จะมาได้คลิปน้ำหมู
โอ้ยหมดเลยเอียด
ขาแน่ ขาแน่
ต่อแหลค่ะอาดเอ้ย แล้วบางไทยเอาหอดเขาสดก๋วยเตี๋ยว อยู่น้ำกันหวานนี่
ผู้ใด
นี่หลี คนสวยมาถ่ายรูปมารอนานแล้วนะคะ ซอออก กับสคริปต์เมื่อนี้กับซอออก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 ช่วงหลังเป็นสคริปต์ของซอเลยนะคะเป็นสคริปต์ของซอเตยออกเออลองเพลงซาออกโฮมแสดงเพลงฮักหลักต่อด้วยอีหยังเพลงซาไหมเพลงอย่างอีก ค่อยทางบอกค่อยทางที่นางร้องแล้วก็จะเป็นเพลงสองคนนะคะเพลงสองคนคือเธอใช่ไหม คือเธอใช่ไหมนะคะ ราคาต่อด้วยให้เฮ็ดหยังก็ได้ ให้เฮ็ดหยังก็ได้นี่เป็นหมอลำจ๋าเป็นหมอลำเหมือนที่มากับอรดีแบนนะคะ เขาจะว่าปินดากใส่อหย่างเออเพิ่นอยากทัดทายเอาหนาเพิ่นพี่น้อง เออ คนละคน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  คนละคนคนละคนละคนละ วันนี้อ่าซ้อมมาในชุด สีชมพูเกต เกตปนิน ไม่ใช่สุดสันนะคะเมื่อนี้ อ่า ฮะ เออเมื่อนั้นจำชุดสีดำเลยว่าพี่น้องซ้อท่วงเมื่อนเขาเล่นอยู่บนเนาะเพราะอ่าอ่านเพราะใช้ชุดสีดำออกมาบัดนี้บอดลงสากมามาเหือสินขึ้นเอ้ยคือสันชะนี่เพิ่นว่ามือต่อมาเห็นชุดดำเสียเป็นชุดเงาเลยพี่น้องเจ้าชุดสีดำไปต่อมันบ่ ชุดสีดำขาสั่นเมื่อจะใส่อยู่บนนั่น เมื่อใส่อยู่เครื่องในแหม่ชื่อได้บ่ เมื่อเราเล่นอยู่ภาษานั่น เจ้าไปต่อเราไปต่อเป็นชุดเงา เงาก็เก่าเพราะว่าบอดว่าให้เรา ว่าใส่สั้น สั้นเกินไป
ผู้ใดเอามาให้ข่อยแต่
แม่เราเอามาฝาก
ป้าดกล่องมันคนรีวิวชัด
เออปาดพูดอะส้มส้มคักส้มเลยคักแต่เออส้มจะได้กับว่าแตกแล้ว
กองออกยอกกันเดินมากครับเอาไปเสียลาครับพี่น้องครับเสียงปรบมือต้อนรับกับศิลปินจากเจ้าของแคนแอนอรดี
อ่า เปิดตัวให้กันแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้ว
จวงกินเขาไปจวง กินแล้วแม่
ฮะ
กินแล้ว
เจอกันในเวทีครับพี่น้อง บอสจะเปลี่ยนชุดได้ป่ะนี่ ลงมาแล้วเปลี่ยนชุด ชุดชุดสีชมพู